มาครับ กินน้ำย่อยด้วยกัน
น้ำย่อยเส้นหมี่
ดู นี่น้ำพริกกากหมู น้ำย่อยเฮาทำตะกี้เลย นี่มีผักสลัดปลูกเองครับ นี่ ปลอดสารพิษ มา อันนี้เป็นเส้นหมี่
ใส่แบบเยอะแบบฉ่ำๆ อย่างนี้เลย
นั่นเลยกัน
นี่เลยอร่อย เนี่ย กินแบบเนี้ยอร่อย
นี่ ร้านปิดครับ ขนมเส้นบ่ได้สักกำ แมวขึ้นโต๊ะ
คุณ
นะปะ
ครับ กินแบบนี้
ลำ หอมเนาะ หอมมากเลยครับ
ห่อผักอร่อย เนี่ย ห่อแบบเนี้ย อร่อย
ด้วยกัน มันเป็นผัก
นี่อ่ะ รสมาเหรอ
ดู ตังตักเลย
อ่ะ กินแบบนี้อ่ะ อร่อย ลองดู
เป็นคำเลยอ่ะ ก่อน
ฉ่ำมากเลย
เดี๋ยวลอง
แล้วปลูกไว้เยอะๆ แล้วใบเนี่ยอร่อย ปลอดสารพิษเลยนะ เอง
ดูต่างตักไป กินเองเนี่ยเนาะ ไปร้านมาเลยดูต่างเนี่ย
ผักนี่มา มันปลูกผักนี่ไปเยอะอร่อยเนี่ย หอมนะ
หวาน
ผักกะหล่ำ
นี่มันสีม่วงเหรอ
สีม่วง มันจะสลัดแก้วอ่ะ มันเป็นอีกอย่างชื่ออะไรนะ
ไหนลอง ลอง
ลองห่อ เฮ้ย ห่อแบบดิ แบบนี้ อ่ะ
ขออนุญาตใช้มือนะครับ นี่
มืออะไรอร่อย
แบบสะใจดี
เออ นั่นแหละ ใส่เยอะ อร่อย
Yeah.
ตักอร่อย
คำนี้แน่นๆ อื้อหือ
มันก็อร่อยไหนแบบนั้นอ่ะ
ส่วน
<laughs> แบบนี้อร่อยกว่า แบบอี้บ่ค่อยได้รสชาติมันจริงๆ ต้องห่ออ่ะ
อื้อหือทำเน้นๆทำได้ ครับ เน้นๆ อื้อหือ ตามด้วยผัก
อร่อยอะนะ
มีข่าวกันร้อยนั่นเนาะ
มันมีอีกรสชาติหนึ่ง
จริงจากขนมเส้น มันบ่มี
ขนมเส้นเขาปิดอ่ะร้านเนี่ย
เน้น เน้นเลยครับ
ใส่น้ำมันก็หอมเหมาะนี่เนาะ
อืม อืม มาเหมือนกัน <laughs> เริ่มเป็น
ทำอร่อย
อืม
ทำมากุญแจ อ๋อ พอดู
อืมครับ